รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขาอยู่กับบุ๊คโกะกับรายการตลาดสดพระรามสี่ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี จะพามาท่องเที่ยวไทยที่จันทบุรี และตอนนี้อยู่ที่สวนสาวสุดใจสุดที่สุดในจันทบุรี คุณลุงขอขึ้นไปด้วยได้ไหมคะ
มาเลยมาเลย
แค่รับทุเรียนไม่พออยากจะปีนต้นทุเรียนซะงั้นห้าวจริงๆนะเจ๊บุ๊ก และวันนี้เจ๊บุ๊กกพาคุณผู้ชมรายการตลาดสดพระราม 4มาไกลถึงจังหวัดจันทบุรีค่ะ มาบุกสวนทุเรียนของป้าสาวและคุณลุงสุดใจ ที่เปิดสวนมรดกตกทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่กว่า 7 ไร่ เป็นสวนท่องเที่ยวช่วงฤดูผลไม้ ตั้งแต่กลางเดือนเมษายน ยาวไปจนถึงช่วงกลางเดือนสิงหาคมโน่นแหละค่ะ มาวันนี้หอบฝนมาซะชุ่มเลยนะเจ๊
คุณลุงค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยสวนแบบว่ายาวนานเป็น100 ปีแล้วเหรอคะ
ก็น่าจะอายุรวมๆ100 ปีเพราะพ่อตาตายไปอายุ
หรอ
86 นะครับ มีนายอำเภอมาขอให้เราเนี่ยทำสวนท่องเที่ยว ก็ประชุมด่วนไม่รู้จะชื่ออะไร หันไปหันมาหันหน้าหันหลังป้าชื่อสาว
ค่ะ
สุดใจก็เลยเป็นที่มาของชื่อสวนสาวสุดใจ
ชื่อดีค่ะ คุณลุงบอกว่าเอาชื่อเมียนำหน้าตั้งแต่นั้นมากว่า 17 ปีที่เปิดสวนก็ปังไม่หยุดว่าไม่ได้นะจ๊ะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนที่คุณลุงสุดใจจะมาทำสวนทุเรียนเนี่ย คุณลุงรับราชการเป็นทหารเรืออยู่สัตหีบค่ะ ส่วนป้าสาวก็เป็นคุณนายดูแลคุณลุงอยู่ที่โน่นแหละ เพิ่งจะมาทำสวนช่วงหลังเกษียณนี่เอง
อันนี้คือต้นเก่าแก่ดั้งเดิม80 กว่าปี
สายพันธุ์ชนิดเป็นต้นเก่าต้นแก่ของสวนสายพันธุ์นี้นะครับ มันปลูกง่าย ตายยาก ฟ้าไม่ผ่าลมไม่กิน เขาอยู่ได้
อยู่ตลอดชีวิต
ครับ ไม่เหมือนหมอนทองนะดูแลยิ่งกว่าลูกอ่อนนะฮะ
ทุเรียนต้นเก่าแก่ของสวน ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 3 ต้นค่ะ และเมื่อก่อนผลไม้ที่สวนก็จะมีครบ ทั้งเงาะมังคุดทุเรียนสละลองกอง แต่พอลุงกับป้ามาทำก็เลยคิดกันว่าจะทำสวนทุเรียนคุณภาพ ก็เลยโค่นผลไม้อย่างอื่นลง แล้วก็ปลูกทุเรียนทั้งสวน ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ 300 ต้นค่ะ และหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียว แต่จะเน้นหมอนทองซะส่วนใหญ่เพราะทำน้ำหนักได้
ป้าสาวมาทำสวนท่องเที่ยวทำทุเรียนคุณภาพผลิตทุเรียนที่ 120 วัน พอ 120 วันเนี่ยแป้งน้ำตาลมันเยอะมันก็อร่อยนะฮะจะพูดเท่ๆหน่อยนะฮะลุงเองก็เป็นทหารเนาะเสียชีพเพื่อชาติเรายังเสียได้ เราเสียสละโค่นเงาะลองกองมังคุด ออกหมดผลิตทุเรียนของเราเองเพื่อคนไทยให้คนไทยได้กินทุเรียนอร่อย
เลยเป็นที่มาของการตั้งใจทำสวนทุเรียนคุณภาพขายเองหน้าสวนจ้าคำว่าทุเรียนคุณภาพคุณลุงสุดใจบอกว่าระยะเวลาในการตัดต้องได้ค่ะ อย่างหมอนท องที่สวนจะตัดที่ 120 วัน ห้ามขาดห้ามเกินทำให้หมอนทองของที่สวนอร่อย ความหวานได้ที่ แล้วพันธุ์อื่นๆล่ะคะคุณลุงไหนเล่า
อันนี้ก็นกกระจิบนะครับเป็นทุเรียนเนื้อละเอียดระหว่างหมอนทองกับก้านยาวกลิ่นหอมคล้ายดอกมะลิหลงลับแลเรามีอยู่ประมาณ6ต้นทางสวนเราจะไม่ปลูกเยอะมันกินพื้นที่เท่ากับหมอนทองนะครับแต่ว่าหลงลับแลมันทำไซส์ไม่ได้มันก็2กิโล2กิโลครึ่งอันนี้พวงมณี นะครับพวงมณีก็ไซส์มันไม่ใหญ่นี่เต็มที่แล้วนะครับพวงมณีก็จะราคาเดียวกับหมอนทองนะครับคนนิยมหิ้วไปเป็นของฝากอะไรเงี้ยลูกมันน่ารัก แล้วเนื้อมันไม่เละฮะเพราะเนื้อมันน้อย
ลุงสุดใจในวัย 76 ขวบ พาทีมงานชมสวนทุเรียนแบบสู้ชีวิตสุด โอ้โห ฝนตกฉ่ำแต่ก็คุ้มค่ะ เพราะบังเอิญก้านยาวสุกร่วงจากต้นพอดี ลาภปากสิคะงานนี้ ลุงสุดใจรีบจัดให้ทีมงานชิมทันที เนื้อนี่ครีมมี่หน่อยๆ แต่ความหอมความเนียนและความอร่อยดูจากหน้าทีมงานสิคะ อย่างเฟน ไปต่อค่ะ อย่าหยุด ลุงสุดใจบอกอยากจะให้เจ๊บุโกะชิมทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เพิ่งจะออกลูกในปีนี้เป็นปีแรก
เม็ดในยายมาปางยังไม่เคยขาย
ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับ
ยังไม่เคยได้กิน ว้ายตายแล้วผอ.สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่สมชายจะมาร่วมทานเม็ดในยายมาปางกับบุโกะด้วยนะ
เพิ่งเคยเห็นหอมนะครับ
ไม่เคยกินบุโกะได้กินเลยจริง ๆ ด้วยอ่ะเนี่ย
เม็ดในยายปรางเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณค่ะ รสหวาน หอม เนื้อดีขนาด กินลูกสุกจากต้นยังละมุนเลย ถ้าตัดตามเวลาบอกเลยโคตระอร่อย confirm และช่วงนี้คุณลุงสุดใจพาพวกเราฟินกับทุเรียนสุกจากต้นกันไปแล้ว ช่วงหน้าป้าสาวจัดให้แบบจุกๆ พร้อมบอกเคล็ดลับว่าทำไมทุเรียนสวนสาวสุดใจถึงได้อร่อยต้องดูค่ะ
วันนี้รถเมย์มีข่าวดีมาบอกกันค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ดื่มเย็นๆเป็นประจำหรือว่าพ่อค้าแม่ขายร้านยี่ปั๊วต่างๆร้านขายส่งต่างๆนะคะฝาลังเย็นๆมีค่าอย่าทิ้งนะคะเพราะฝาลังเย็นๆสร้างกำไรได้ค่ะ เพียงคุณผู้ชมสะสมชิ้นส่วนฝาลังเย็นๆทุกรสชาติ15ฝาคือจับเลี้ยง12ฝาและเก๊กฮวย3ฝาค่ะบวกเงินอีก10บาทแลกฟรีอิชิตันน้ำผึ้งผสมมะนาวไปเลยฟรีๆ1ลัง
ใช่แล้วล่ะค่ะ รับฟรีไปเลยกับอิชิตันรสน้ำผึ้งผสมมะนาวขนาด 280 มิลลิลิตรจำนวน 1 ลัง มูลค่า 240 บาท เรียกว่าคุ้มรับหน้าร้อนจริงๆ
แลกได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้ที่แมคโครทุกสาขาและร้านค้าที่เข้าร่วมรายการทั่วประเทศค่ะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เว็บไซต์หรือ QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าแลกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคมนี้เท่านั้น นักสะสมฝาลังทั้งหลาย รีบมาแลกกันนะ
ร้อนๆแบบนี้ต้องเย็นๆสู้ร้อนสู้เผ็ดเท่านั้นค่ะ
ยังไม่สุกดูมันแน่นๆน่ะ อันนี้ได้แล้ว
มันเป็นยังไงคะ
มันดูแบบหลวมๆอะแม่มันเหมือนแบบพร้อมหลุดออกมาแล้วอะแม่พร้อมเลยทุเรียนแม่ไม่ได้มาปอกอยู่หน้าบ้านทั่วไปนะจ๊ะ
ใช่อันนี้พร้อมแล้วนะพร้อมจะให้แทงแล้ว จ้ะ
ปอกในห้องแอร์
ก็ลองไปดูสิ สาวสุดใจเขาก็ทุกคนได้ทาน ไม่วางอ่ะ มันอร่อยเนื้อมันจะเหนียวนุ่มนวล
โอ้มันหอมมันเนียนนะเธอ ผัดกะเพราหมูสับทุเรียนมันอร่อยเข้ากันมาก ตลาดสดพระรามสี่